ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Heda นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็ มีแพ็คเสียงนะคะของพี่เอก Hard Rocker นะคะ หรือว่าตาเอกของเรานั่นเองนะคะ ก็ยังไงก็ชาวร้อนในก็ไม่ควรพลาดนะคะ เรา ก็จะมาลองสุ่มให้ดูนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแพ็คเสียง Hard Rocker อันนี้นะคะ เป็นระดับ แร่แดงนะคะ เป็นระดับแร่แดงเลยนะคะ ก็ คิดว่าถ้าสุ่มคงจะออกยาก แต่เดี๋ยวจะมาลองสุ่มว่าจะออกไหมนะคะ สำหรับใครที่แบบว่าอาจจะแบบอยากลองเช็คดวงว่ามันออกง่ายหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันสามารถเอาคริสตัลมาซื้อได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งเราเนี่ยเราคิดว่าเรายังไงเราก็ได้ใช้คริสตัลแรกลงมาแน่ๆนะคะ ก็ เราจะลองสุ่มให้ดูนะคะ ถ้าใช้ 200 คริสตัลนะคะ ก็คูณ 20 เข้าไปก็ 4,000 นะคะ แพ็คเสียงนี้ก็คือราคา 4,000 แต่เรามีอยู่แล้ว 137 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเสียอยู่ที่ประมาณเกือบ 2,000 พันกว่าๆนะคะ ก็ เอาเป็นว่าจะลองสุ่มให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ มาเอา 10 ครั้งแล้วกันเนาะ 10 ครั้งหรือเท่าไหร่ดี <laughs> อ่ะ มา เรียบร้อยนะคะ คือไม่ได้หวังหรอกนะคะ แต่ถ้าออกก็ดีนะคะ ถ้าออกก็ดี แต่ว่า ไม่น่าจะออกอะ จากทรงแล้วแบบแพ็คเสียงใหม่ดาวิกาคือเราได้ยากมาก ขนาดอันนั้นเป็นของม่วงนะคะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง เราขอแนะนำร้าน Golden Termgame ร้านเติมเกมราคาประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะทางร้านเนี่ยใช้เพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะ โดยทางร้านนะคะมีบริการเติมทั้ง UID ไทยและ UID ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage Golden Termgame หรือ add ไลน์ไปที่ @golden เติมเกม อย่าลืมแอดกันด้วยนะคะ ระวังจะหากันไม่เจอนะ
โอเค มา อีกสักประมาณ อันนี้ 15 แล้วกันเนาะ จึ๊บ เหลือเชื่อว่ะ โอ้ PUBG ก็เกิน ถามจริง มา เดี๋ยวผิด 10 ครั้ง รอจังหวะ รอจังหวะทุกคน จึ๊บ แล้วไม่เด้งเข้าด้วย ถามจริง เฮ้ย เหลือเชื่อนะคะ ก็นั่นแหละนะคะ ก็คือแบบใครอยากลองเสี่ยง 20 ดูก็ได้ อาจจะออกก็ได้นะคะ แต่กับเราไม่ออกนะคะ กับเราไม่ออก โอเค เรามาซื้อคริสตัลเพิ่มเลยแล้วกันนะคะ เราขาดอีกประมาณ 63 ใช่ไหม 63 ซื้อ 100 ไปเลยไหม 2,000เหรอ เอาไงดีทุกคน เอาไปนั่นแหละเนาะ100นะคะเผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะเผื่อแบบว่าเราจะเอาไปซื้ออะไรด้วยเนาะ ไปจัดไปนะคะ100คริสตัลก็มาได้ละ237คริสตัลนะคะก็ทำการแลกมาเลยแล้วกันนะคะไม่รอช้า หมับข้อให้เรียบร้อย เอา โอ้ถามจริงเน็ตหมุน โล ฮัลโหล PUBG โอ้โหเหลือเชื่อว่ะ โอ้โห ถามจริง ฉันถามเธอจริงๆเธอ PUBG โอ้ย ไม่เสถียรอะไรตอนนี้แล้วนี้ได้ไหมอะ แต่ว่าอันนี้มันคริสตัลมันตัดไปแล้วมันได้ไหมอะทุกคนแป๊บนึงนะ ขอ มาดูหน้าอันนี้แป๊บนึงนะคะเผื่อมันเข้ามาในตัวแล้วแต่คิดว่าน่าจะเข้านะ คิดว่าน่าจะเข้านะคะถ้าไม่เข้าเราฟ้องนะ ถ้าไม่เข้าเราฟ้องนะแค่นี้แหละมาเหอะ โอเคนะคะมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็สำหรับแพ็คเสียงHard Rocker นะคะหรือว่าตาเอกของเรานั่นเองนะคะก็เป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้
Open fire! Open fire! Open fire!
ก็คือเสียงทุกคนน่าจะเห็นรีวิวไปแล้วแหละนะคะก็ประมาณนี้นะคะเสียงเดี๋ยวเราจะลองกดให้ดูเนาะนะคะ
ไปครับ ลุยครับ Help! กระทืบ กระทืบ ยิงสะกดหน่อยครับ คนอย่างผม stealth ไม่เคยแตก คนคนคนใส่ผงและชงเลย คนคนคนใส่ผงและชงเลย ใครอยู่ก็อยู่ ไก่ปู อยากแง้นนะหารถให้หน่อย แต่แต่รวมพลรวมพล กลับก่อนเดี๋ยวหมูไม่สุก โอ้ airdrop มาแล้ว ข้างหน้ามีเหลืองแล้ว Awesome ก้าวก่อตูด เบาๆเบาๆ เขาเก่งอยู่แต่ตูเซียนมาก หรอหรอ นี่ผมพูดอยู่กับใครเนี่ย จัดไปวัยรุ่น อ้ายโดนยิง อ้ายโดนยิง
ลุยค่ะลุย
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เสียงที่ค่อนข้างที่จะเกรียนใช้ได้เลยนะคะตามแบบฉบับของพี่แกนะคะก็ยังไงก็ลองมาสุ่มกันนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะคะถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสวัสดีค่ะ